สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาการลงทุนในทองคำอยู่ ก็น่าจะเคยเจอกับคำถามคลาสสิกคำถามนี้แหละครับว่า เอ ระหว่างการเดินไปที่ร้านแล้วซื้อทองคำแท่งจริง ๆ มาเก็บไว้ กับการเทรดทองคำแบบดิจิทัลบนมือถือ หรือที่เรียกกันติดปากว่า XAU/USD เนี่ย สรุปแล้วแบบไหนมันจะดีกว่ากันแน่ วันนี้เราจะมาหาคำตอบให้เคลียร์กันไปเลยครับ ผมชอบคำเปรียบเทียบนี้นะครับ เขาบอกว่าการเลือกเครื่องมือลงทุนผิดเนี่ย มันก็เหมือนกับการใส่รองเท้าวิ่งไปปีนเขานั่นแหละครับ คือแม้มันจะเป็นรองเท้าเหมือนกันนะ แต่ว่าจุดประสงค์การใช้งานมันต่างกันคนละเรื่องเลย ถ้าเลือกผิดนอกจากจะพลาดโอกาสทำกำไรแล้วเผลอๆอาจจะขาดทุนไปกับค่าใช้จ่ายที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยก็ได้ครับ เอาล่ะครับ และนี่แหละคือ 2 ทางเลือกที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ ระหว่างทองคำแท่งที่เราจับต้องได้จริง ๆ กับการเทรด XAU/USD ในโลกดิจิทัล มาดูกันครับว่าเส้นทางไหนที่ใช่ และเหมาะกับเป้าหมายของเรามากที่สุด โอเคครับ มาเริ่มกันที่เส้นทางแรกกันก่อนเลย เส้นทางที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว นั่นก็คือการลงทุนในทองคำจริง ๆ หรือ Physical Gold ครับ ซึ่งเป็นวิธีแบบดั้งเดิมเลย ที่เน้นการได้ครอบครองสินทรัพย์เอาไว้กับตัวจริง ๆ ทองคำจริงก็ตามชื่อเลยครับ คือเป็นทองคำที่จับต้องได้ ไม่ว่าจะเป็นทองแท่ง ทองรูปพรรณ หรือว่าเหรียญทองคำ พอเราซื้อมันมาปุ๊บ เราก็คือเจ้าของมันจริง ๆ ครับ จะเก็บไว้ที่บ้านหรือถ้าอยากปลอดภัยหน่อยก็ไปฝากไว้ในตู้เซฟของธนาคารก็ได้ ซึ่งก็หาซื้อได้ตามร้านทองทั่วไปหรือธนาคารเลยครับ พอมาดูข้อดีข้อเสียแล้วเนี่ย โอ้โห ชัดเจนมากเลยครับ ข้อดีของมันคือมันเป็นของที่จับต้องได้จริง มันให้ความรู้สึกมั่นคง อุ่นใจ แล้วก็ยังถูกมองว่าเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยที่สุดเลยนะครับ เวลาที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจหนักๆ แต่ข้อเสียก็มีครับ คือสภาพคล่องมันจะต่ำหน่อย เวลาจะขายทีก็ต้องเดินทางไปที่ร้าน แถมยังต้องมานั่งกังวลเรื่องการเก็บรักษาให้ปลอดภัยจากโจรขโมยอีก และที่สำคัญที่สุดเลยคือ ต้องใช้เงินก้อนค่อนข้างใหญ่ในการเริ่มต้นครับ ทีนี้มาดูเรื่องเงินเงินทองทองที่หลายคนอาจจะลืมคิดไป นั่นคือต้นทุนแฝงครับ นอกจากราคาของทองคำแล้วเนี่ย มันยังมีค่ากำเหน็จหรือค่าบล็อก ซึ่งก็คือค่าธรรมเนียมในการแปรรูปทองนั่นแหละครับ แล้วก็มีส่วนต่างราคาหรือที่เรียกว่า spread คือต้องเข้าใจว่าราคาขายออกเนี่ยจะสูงกว่าราคารับซื้อคืนเสมอ และสุดท้ายถ้าเราไม่ได้เก็บไว้ที่บ้าน ก็จะมีค่าเช่าตู้เซฟที่ต้องจ่ายเป็นรายปีอีกด้วย เอาล่ะครับ จบไปแล้วกับสายคลาสสิก คราวนี้เรามาว้าไปสู่โลกยุคใหม่กันบ้างครับ กับเส้นทางที่ 2 ซึ่งก็คือการเทรด XAU USD ที่เน้นการเก็งกำไรในโลกดิจิทัลล้วนๆเลยครับ XAUUSD มันคืออะไรกันแน่ มาถอดรหัสกันง่ายๆครับ XAU เนี่ยคือรหัสสากลของทองคำ ส่วน USD ก็คือดอลลาร์สหรัฐ เพราะฉะนั้น XAUUSD ก็คือการอ้างอิงราคาทองคำเป็นสกุลเงินดอลลาร์นั่นเองครับ ที่สำคัญคือ การเทรดแบบนี้เราไม่ได้เป็นเจ้าของทองคำจริง ๆ เลยสักนิดนะครับ แต่มันคือการทำสัญญาทางการเงินที่เรียกว่า CFD หรือสัญญาซื้อขายส่วนต่าง เราแค่เข้าไปทำข้อตกลงกับโบรกเกอร์เกี่ยวกับทิศทางราคาของทองคำ คือถ้าเราเดาว่าราคาจะขึ้น แล้วมันขึ้นจริง เราก็ได้กำไรจากส่วนต่างนั้นไปครับ หัวใจสำคัญของการเทรด XAU USD อยู่ที่คำนี้เลยครับ leverage หรือ leverage ต้องบอกว่ามันคือเครื่องมือที่เหมือนดาบสองคมของจริงเลยครับ คือโบรกเกอร์เนี่ยเขาให้เรายืมพลังเงิน เพื่อไปเปิดสถานะการซื้อขายที่ใหญ่กว่าเงินทุนที่เรามีอยู่จริง ซึ่งแน่นอน คมด้านหนึ่งเนี่ยมันช่วยขยายโอกาสทำกำไรให้สูงขึ้นแบบก้าวกระโดด แต่อีกด้านหนึ่งมันก็ขยายขนาดของการขาดทุนให้สูงขึ้นไปพร้อม ๆ กันเลยครับ ข้อดีของการเทรดคือ มันใช้เงินทุนเริ่มต้นน้อยมากๆ แล้วก็สามารถทำกำไรได้ทั้งตอนราคาขึ้น ด้วยการกด buy และตอนราคาลง ด้วยการกด sell ที่สำคัญคือสภาพคล่องสูงปรี๊ดเลย ซื้อขายได้แทบจะ 24 ชั่วโมงผ่านมือถือ แต่ในทางกลับกัน ข้อเสียก็คือความเสี่ยงที่สูงมากจาก leverage เนี่ยแหละครับ มันมีโอกาสขาดทุนจนหมดพอร์ตได้เลย แถมยังมีค่าธรรมเนียมจุกจิกต่อเนื่อง และที่สำคัญต้องใช้ความรู้ในการวิเคราะห์และติดตามตลาดอย่างใกล้ชิดมากๆครับ สำหรับต้นทุนในการเทรดนะครับ ก็จะมีค่า spread ซึ่งก็คือส่วนต่างระหว่างราคาซื้อกับราคาขายนั่นแหละ คล้ายๆทองคำจริงเลย แต่ปกติจะแคบกว่ามากๆ ต่อมาคือค่า swap หรือค่าธรรมเนียมในการถือออเดอร์ข้ามคืน และบางโบรกเกอร์ก็อาจจะมีค่าคอมมิชชั่นหรือค่าคอมในการซื้อขายเพิ่มเติมด้วยค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็รู้จักพื้นฐานของทั้งสองเส้นทางกันไปแล้ว แต่พูดมาขนาดนี้แล้วอาจจะยังนึกภาพไม่ออกใช่ไหมครับ ว่ามันต่างกันขนาดไหน งั้นเพื่อให้เห็นภาพชัดๆ เรามาลองดูสถานการณ์จริงกันดีกว่าครับ วัดกันไปเลยหมัดต่อหมัด สถานการณ์จำลองก็คือ สมมุติว่ามีเงินลงทุนอยู่ 10,000 บาท แล้ววันนั้นราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นไป 2% เป๊ะๆเลย เรามาดูกันครับว่าผลลัพธ์ของแต่ละเส้นทางจะเป็นยังไง เริ่มที่ฝั่งทองคำจริงกันก่อนนะครับ ด้วยเงิน 10,000 บาทเนี่ย อาจจะซื้อทองได้ประมาณ 1 สลึง พอราคาขึ้นไป 2%แล้วพอเราเอาไปขายคืน หลังจากหักส่วนต่างราคารับซื้อแล้วกำไรที่อาจจะเกิดขึ้นก็อยู่ที่ประมาณ 187 บาท 50 สตางค์ครับ จะเห็นว่าผลตอบแทนที่ได้จริงๆ เนี่ยไม่ถึง 2%นะครับ ทีนี้ลองมาดูฝั่งการเทรด XAU USD กันบ้างครับ โอ้โห คนละเรื่องเลยครับ ด้วยเงินทุน 10,000 บาทเท่ากัน แต่ด้วยพลังของ leverage ที่มันไปขยายขนาดการลงทุนของเรา พอราคาทองขึ้น 2%เท่ากันเป๊ะๆ มันอาจจะสร้างกำไรได้ถึง 1,855 บาท ซึ่งสูงกว่าแบบเทียบกันไม่ติดเลยครับ แต่เหรียญย่อมมีสองด้านเสมอครับ สไลด์นี้แหละครับที่แสดงให้เห็นภาพทั้งหมด ใช่ครับ การเทรด XAU USD ให้ผลตอบแทนที่สูงกว่ามาก ๆ แต่ในทางกลับกัน ถ้าหากราคามันเคลื่อนไหวผิดทางไป 2%ล่ะ การขาดทุนก็จะสูงถึง 1,855 บาทเช่นกัน ในขณะที่ทองคำจริงจะขาดทุนน้อยกว่ามาก นี่แหละครับ คือความเสี่ยงที่ต้องแลกมากับผลตอบแทนที่สูงขึ้น พอเราเปรียบเทียบเครื่องมือกันไปหมดแล้วคำถามที่สำคัญที่สุดก็กลับมาที่ว่า แล้วแบบนี้เราควรจะเลือกทางไหนดีล่ะ ซึ่งคำตอบมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเครื่องมือนะครับ แต่มันอยู่ที่เป้าหมายส่วนตัวของแต่ละคนเลย สไลด์นี้สรุปได้ดีมากๆเลยครับ ลองมาดูกันว่าเราเป็นสายไหนสำหรับทองคำจริงเนี่ยจะเหมาะมากๆกับคนที่เน้นการออมระยะยาวเป็นปีๆ ชอบสินทรัพย์ที่จับต้องได้จริง ความเสี่ยงต่ำ มองการสร้างมรดก และที่สำคัญคือไม่ได้อยากมานั่งเฝ้าตลาดทุกวัน ส่วนการเทรด XAU USD จะเหมาะกับสายเก็งกำไรระยะสั้น ที่รับความเสี่ยงสูงเพื่อแลกกับผลตอบแทนสูงได้ ต้องการสร้างกระแสเงินสด และมีเวลาที่จะศึกษาติดตามข่าวสารและกราฟครับ ถ้ายังไม่แน่ใจ ไม่เป็นไรครับ ลองตอบ 5 คำถามนี้ในใจดูครับ 1. เป้าหมายคือการออมระยะยาว หรือหารายได้ระยะสั้น 2. มีเวลาเฝ้าหน้าจอทุกวันไหม 3. ยอมรับการขาดทุนทั้งหมดได้หรือเปล่า 4. การทำกำไรในขาลงสำคัญไหม และ 5. ให้ความสำคัญกับสินทรัพย์ที่จับต้องได้หรือไม่ คำตอบของคำถามพวกนี้แหละครับ จะชี้ทางที่เหมาะสมให้เราเอง และก่อนจะจากกันไป มีเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆๆๆๆเลยนะครับ เป็นคำเตือนที่อยากจะเน้นย้ำเป็นพิเศษเลย ซึ่งเป็นบทเรียนจากประสบการณ์ของนักลงทุนที่อยู่ในตลาดมานานกว่า 15 ปีเลยทีเดียว ประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ อย่าเทรด XAU USD เหมือนกับการซื้อทองคำจริงครับ นี่คือข้อผิดพลาดที่มือใหม่ทำบ่อยมากเลย คือพอเทรดผิดทาง แล้วก็ถือติดลบไปเรื่อยๆ แล้วก็คิดในใจว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวราคามันก็กลับมา เหมือนกับตอนที่เราซื้อทองคำจริงเก็บไว้ แต่ต้องไม่ลืมเด็ดขาดนะครับว่าในโลกการเทรดนั้นมี leverage อยู่ ถ้าติดลบเกินเงินทุนในพอร์ตเมื่อไหร่ ระบบจะบังคับปิดออเดอร์ หรือที่เรียกว่า margin call ทันที นั่นก็คือการที่เงินทุนของเราหมดจนไม่สามารถรองรับการขาดทุนต่อไปได้ และเงินทุนทั้งหมดอาจจะกลายเป็นศูนย์ได้เลยครับ นี่คือความแตกต่างที่สำคัญที่สุดที่ต้องจำไว้ให้ขึ้นใจเลยครับ